เท่าไหร่คะ
เออถ้า
ค่าตัว
ค่าตัวเท่าไหร่
ถ้าคุณจะแม่นขนาดนั้นเนี่ย
น่าจะ ผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกละพันแล้วลูก
โอ้ยไม่หนูไม่ได้แม่นถึงขนาดนั้นหรอกก็เราก็ดูไปตามเนื้อพาเรื่องเนื้องานค่ะที่แบบว่าไอ้วันวัน
เออ
preliminary แล้วรู้สึกว่าเออห้าคนที่เราแบบว่าเอาเข้า top ห้าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความแบบ เอ่อมีความที่เรารู้สึกว่าเออดึงดูดแล้วก็มีความเป็น เอ็ม ยู factor อะค่ะเออ
อืม
อันนี้คือได้มาจากประสบการณ์ตัวเองจากที่ไปอยู่บนเวทีนั้นมาใช่ไหม
แต่มันก็เออ
ก็จากที่เราได้ดูหลายๆปีที่ผ่านมาด้วยค่ะแล้วก็เอ่อจากที่เราได้อยู่ตรงนั้นมาด้วยก็เหมือนเหมือนรวมๆกันนะคะ
แต่มันเป๊ะมากเลยนะคะลูก
เห็นตอนแรกโพสต์ไป ตอนแรกโพสต์ไปก็คือทัวร์ลงก่อน
เออเรียกรถทัวร์
หนักมาก
เออ
มา
หนักมากอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ตอนนั้นคือที่โพสต์ไปก็ไม่ได้คิดว่าจะมีทัวร์หรือว่าอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ดูเหมือนกับทุกคนเพราะเราก็ดูในฐานะของแฟนนางงามเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ถามว่าเรา
เอาจริงๆเราขนลุกในความเป๊ะของเราไหมเพราะบางคนก็แบบมาเห็นเราว่าสุดท้ายก็แบบขนลุกแบบ
โอ้
หนูเอาจริง
เพราะว่า top สามตาลก็ถึง
เป๊ะมาก
top สามเลยอ่ะที่ตาลเคาะไว้อ่ะ
เป๊ะ
คือจริงๆก็ก็แอบงงเหมือนกันค่ะแล้วก็ดูไปสนุกสนุกขำๆเฉยๆแค่นั้นเราก็เคาะไปตามแบบพี่กระเทยแหละพี่กระเทยเคาะหนูก็เลยอยากเคาะตามแค่
ครับ เออ
อ่า
นั้นเออมันก็ไม่มีอะไรก็รู้สึกพอแบบเคาะไปแล้วแบบอุ้ยตรงหมดเลยก็เลยขนลุกตัวเองเหมือน
รถ
แล้วแล้วแล้ว
กันค่ะ
ทัวร์ก็เลยเลี้ยว
ทัวร์กลับมาขอโทษไหมเลี้ยวกลับมาขอโทษไหม
รถทัวร์เออ
เออมี
เงียบกริบเลย
ไม่มีใครมาไม่มีใครขอโทษตาเลย
ไม่มีอ๋อมีมีมีน้องที่แบบไปดูตอนนั้นเพราะว่าวันนั้นน่ะตามไปเชียร์น้องแอนนาเสือที่
อนาเสือที่พารา
เออเออ
ที่พารากอน
กอน
แล้วก็
ด้วยแล้วทีนี้ก็มีน้องที่แบบว่าเขาแต่งตัวแล้วเขาแบบได้รางวัลในการแต่งตัวไปร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าหนูเป็นหนึ่งในนั้นที่แบบสาปพี่อะไรอย่าง
อ๋อยายแชมป์เหรอ
อ้าว
เงี้ย
อ่า มาสารภาพ
แล้วก็ ใช่หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ให้อภัยหนูบอกไปอย่างเงี้ย
อ้าว
ตาลเราเราเห็นก่อนหน้านั้นตาลบอกว่าตาลจะแบบพักในการวิจารณ์นางงามไปเลยแล้วตอนเนี้ย
เออเลิกเคาะนางงามไปเลย
เออฉันไม่อยากจะพูดอะไรแล้ว
มันมันเปลี่ยนคำพูดแล้วยัง
ก็ ก็อาจจะแบบเหมือนเดิมค่ะที่แบบว่าไม่ไม่ไม่มานั่งเคาะอะไรแล้วอาจจะแบบห่างๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราเจอ
อ๋อเหรอ
อ่าเรื่องของการคำพูดหรือการคอมเมนต์ที่มันแบบส่งผลกระทบถึงจิตใจของเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบบั่นทอนจิตใจของเราเหมือน
อืมอืม เออ
เออ
กัน
มันโดนขนาดไหน
คือมันมันก็เหมือนแบบเอาเราไปเปรียบเทียบหรือว่าเอาเราไปแขวนว่าเออเขาให้มงแล้วเราโยนมงตอบช็อตไหมหรืออะไรเงี้ยคือตรงนั้น
เออ
คือก็คือขุดของเรา
ใช่แค่ตรงคือตรงนั้นมันจะบอกเลยว่าแบบมันเป็นปมของตาลเหมือนกันในการที่เราตอบคำถามแล้วเราตุ๊บหรืออะไรตรงเนี้ยคือมันตอนนั้นคือมันการเสียใจที่สุดในชีวิตของตาลแล้ว
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเวลาคนพูดเรื่องนี้หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะค่อนข้างที่ใช่เซนซิทีฟเหมือน
มันเหมือนขยี้
แบบที่ผม
กันแล้วขนาดตัวเองยังไม่กล้าไปดูตัวเองตอนตอบคำถามหรือว่าการตกรอบตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คือแสดงว่าหลังจากประกวดมาไม่กล้าย้อนไปดู
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าไปดูใช่ค่ะ
สักครั้งเลย
คือปมของชีวิตเรา
หายยังตาล
ค่ะ
เลย
ใช่ค่ะ
หายยังตอนนี้คำนอยที่โดนทัวร์ลงจาก
อ่าตอนตอนนี้เหรอคะก็ก็หายค่ะก็รู้สึกว่าเออเหมือนเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นด้วยค่ะก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะ control ตัวเองได้อยู่
เฮ้ยแต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ้ยจากจากที่ตาลเคาะหรือว่าจากประสบการณ์ที่ตาลมองอะไรเงี้ย คือคนอยากให้บางส่วนก็อยากให้ตาลอะไปเลือกนางงามไทยเนี่ยแหละส่งออกเลยเนี่ย
อืม
ในเนอในรอบคือ
มันจะเป็นไปได้ไหม
คือคัดจากต้นไปเลยอ่ะ
เออ
อ่าจริงๆแล้วตังก็ไปแทบทุกปีอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับอ่าทางทางของ
อืมอืม
Miss Universe Thailand ค่ะที่ว่าเขาจะเลือกใครหรืออะไรแบบไหนบ้างตรงนั้น
อืม อืม คือตาลก็ไม่ได้เลือกคนเดียวเนาะอืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่ก็คือตังไม่ได้มีตังไม่ได้เป็นเจ้าของเวทีอะค่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบเราจะต้องไปเลือกอะไรยังไงเราก็ทำตามหน้าที่ของเราที่เราได้มอบหมายมาแค่
เออเออเออ เออ เออ
แล้ว
นั้น
แต่แต่หนูเป็นคนที่มองขาดอยู่นะกับเรื่องแบบ
อยากอยาก
ก็
performance ต่างๆ
มองออกว่าเขาต้องการอะไร
เล่นเกมได้
ใช่เพราะว่าอะอย่างหนึ่งก็คือมันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วยอะค่ะก็ก็รู้สึกว่าเออ
พี่เสิร์ฟ ให้อันทำ
ก็พยายามที่จะบอกแบบกับทีมงานทุกคนว่าเอออยากให้แบบ
เสิร์ฟ
หาคนที่มันพร้อมตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราได้แนะนำไปแล้ว
คนคนเชียร์
ใช่ค่ะ
คนเชียร์ให้เปิดเพจอะไรอย่างงี้ไหมลูกเปิดเพจนางงาม
อุ้ย
โอ้
มีมีมีเปิดสำนักเหรอ
เออลงคอร์สลงคอร์สคอร์สบายน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่หรอกค่ะหนูคงไม่มาเอาดีทางด้านนี้แน่นอนหนูกลัวพี่กระเทย
โอ้ย
อัน
บางคนก็บอกขอเลขเลยนะ
โอ้ยไม่ค่ะหนูไม่แม่นหนูไม่มีโชคลาภทางด้านแบบหวยแน่นอนค่ะ
เออ
เออ
แอนนากับ
หมอดูบอกว่าหนูต้องทำด้วยตัวเอง
แอนนากับไทยแล้วตาลได้มีโอกาสคุยกับน้องหรือส่งกำลังใจอะไรอย่างงี้ได้พูดคุย
ได้คุยกันเนาะ
อืมยังเลยค่ะยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยอะไรกับน้องค่ะก็ค่อนข้างน้องก็อาจจะแบบค่อนข้างที่จะ
กันบ้างยัง อืม งานอยู่
มีงานยุ่งหรือว่ามีใครที่แบบติดต่อน้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจตรงนั้นเพราะว่าคือตัวตาลเองอะตาลก็ไม่ได้สนิทกับน้องอะไรขนาดนั้นก็เราก็ส่งกำลังใจห่างๆให้กับน้องค่ะ
บีซี
ลุ้นอีกไหมว่าทัวร์จะลงเพราะว่าต้นปีก็
อยาก
เลย
พี่กระเทยเลย
พี่กระเทยมาเลยหนูก็รับมือไม่ทันเหมือนกันหนูก็คิดว่าหนูอะตั้งปณิธานตัวเองว่าเออเดี๋ยวปีใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวปีนี้เราจะไม่สร้างตำนานอะไรละเราก็จะลดลงเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่กระเทยบอก <laughs> ใช่
แต่มันเริ่มมาต้นปีเลยก็แบบอูมาเร็วเหมือนกันค่ะ
เออ อืม
ทำไมเราถึงไม่อยากจะสร้างตำนานอะไรแล้วแล้วปีนี้จะเปลี่ยนตัวเอง
อ่าหนูหนูรู้สึกว่าแบบเออหนูอยากโฟกัสเรื่องตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมค่ะแต่ว่าจริงๆที่ผ่านมาหนูก็โฟกัสเรื่องตัวเองแหละแต่คนอื่นเอาเรื่องคนเอาเรื่องของหนูอะ
เออ
มาใส่ตัวหนูอีกอะไรเงี้ยเอาเรื่องมาหาตัวหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
เออ
จะพยายามเหมือนแบบเออไม่ตอบโต้หรืออะไรมากๆเฉยๆค่ะ
ครับ รวมถึงเรื่องความรักด้วยไหมครับ
<laughs> อะไรนะคะ
อ่า ความรักอะค่ะ
ความรักอะครับเกาหลีอะไรยังไง
โอ้
<laughs> เกาหลีหนูไปกับทัวร์
เพราะว่ามันมีคนจับผิดว่าเราไปกับเอ้ย
โคลน
นั่นแหละโดนทัวร์ลงแล้วคนจับผิดว่า เรากับตะวันน่ะ
อุ้ย
คบกันอยู่
เลยเหรอ
ว้า
ขออนุญาตเอ่ยชื่อ
เลยเหรอ
มาชี้แจงแถลงไข
ว
เลยเหรอ
ก็
ว้าว
ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ
อุ้ย ไม่ก็ก็ก็คุยคุย
คนมองว่าเราสนิทกันอ่ะ
ใช่ก็ก็สนิท
อืม
ตบดีมาก
กันค่ะก็สนิทกันค่ะก็ก็คุยกันปกติค่ะ
ผมปาก
อืม
อืมตอนนี้ก็ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักค่ะยัง
เป็นไง
มากกว่าเพื่อน
โฟกัสเรื่องงาน
มากกว่าเพื่อน
ยังโฟกัสเรื่องงานอยู่ค่ะ
เขาเขาจีบเราไหมเขาจีบเราไหม
แล้วทริปนั้นแล้วทริปนั้นไปกับทัวร์ด้วยแล้วมีเขาอยู่ในทัวร์ด้วยหรือเปล่าครับ
<laughs> หา
เออ
ขอบคุณนะคะ
ทำไมตอนถึงไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องความรักครับ
เออ
ไม่คือหนูอะอยากยังอยากโฟกัสเรื่องของการทำงานมากกว่าค่ะยังแบบเรื่องของความรักหนูยังคิดรู้สึกว่ายังเป็นเรื่องรองสำหรับหนูเพราะตอนนี้หนูก็ยังมีภาระมีครอบครัวที่ต้องดูแลมีอะไรที่ต้องแบบทำก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม่ไม่ให้มีหรอ
ค่ะก็เลย ไม่ได้มีหรอกค่ะแม่ไม่ได้ว่าอะไรว่าแบบเออเราจะต้องมีหรือยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่รู้สึกว่าตอนนี้หนูยังอยากทำงานยังอยากสนุกกับการทำงานอยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องของการทำงานของหนูมากกว่า
หมอดู
ก็เรียน
เออ
หมอดู
จบแล้วมี
แต่ถามว่ามีไหมมันก็มีคุยคุย
ก็ไม่ได้ทักใช่ไหม
โอ้หมอดูทักหรือ
บ้างแหละ
เออ
เปล่าว่าห้ามมี
เปล่าค่ะหมอดูไม่ได้ทักหมอหมอดูทักแค่ว่าเราต้องทำงานก่อนถ้าเรามีงานมีเงินเราก็จะรวย
เออ เออก็เราบอกเป็น
อ๋อ
แล้วกับคนนี้คือยังไงครับสถานะอ่ะจบท้ายเลยจบจบท้ายเลยจบท้ายเลยบอกเลย
ยังไม่จบเหรอ
ไม่ชัดเจนไป
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ปรึกษาร่วมคิดอ่า
เออ น่ารัก โอเค
โอเคค่ะ
<laughs> ฉันไม่ได้ฉีดยาเดินนะ
ตา ตาลเห็นตาลแทงนะ
ตาเห็นตาแดงนะวะ
โอเคขอบคุณจ้าที่ตอบขอบคุณครับ
เพื่อนคู่คิดเหรอเมื่อกี้ได้ตอบว่าอะไร
เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมคิด
เพื่อนร่วมคิด
เออร่วมทริป
เออ
ก็เป็นเพื่อนที่ปรึกษาทั่วกันหนูก็มีเพื่อนเยอะไง
น่ารักไงก็เราบอกน่ารักไงเราเชียร์อยู่ไง
ไม่ดีผมไม่ดีโทษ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 
กัดฟันแล้วนะ
เราไม่เราไม่ให้โทน
นักข่าวฟังเป็นเพื่อนร่วมเพื่อน
หนูขอปิดไมค์ของแต่ละ
เพื่อนร่วม
ได้แล้วเสร็จแล้วโอเคขอบคุณครับ
คนได้ไหม เอาเงินค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
น้ำน้ำตาลกล้องพี่หน่อยลูกไอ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 อะไรวะ ลองไปไป
อีพิษ
อีพี
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ